รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดดีแล้วทำความดีงามให้โลกนี้พวกเรามาคิดไปก้าวไปร่วมแรงร่วมใจ ใจเดียวกันให้มันดี สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดด้วยหัวใจโลกน่าอยู่ขึ้นกว่านี้ เริ่มต้นที่เมืองของความคิดดี คิดดีแลนด์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันเป็นประจำทุกเช้าวันเสาร์เวลาตีห้าถึงตีห้าครึ่งในรายการคิดดีแลนด์ทางททบห้าเช้าวันนี้เราอยู่ที่โรงพยาบาลราชพิพัฒน์แขวงบางไผ่เขตบางแคกรุงเทพมหานครค่ะ และขณะนี้ดิฉันอยู่ณบริเวณอาคารศูนย์โรคหัวใจและไต ซึ่งได้รับการอุปถัมภ์การก่อสร้างโดยดรสุทธาสินีนิติสาครินทร์ประธานกรรมการบริษัทฟรีมาสเตอร์จำกัดค่ะ วันนี้เราพาคุณผู้ชมมาติดตามข่าวสารความคืบหน้าการก่อสร้างอาคาร และติดตามข่าวสารของโรงพยาบาลราชพิพัฒน์ค่ะ ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมคุณหมอบริทัศน์นะครับ เป็นรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชพิพัฒน์นะครับ สังกัดกรุงเทพมหานคร วันนี้ก็จะมาเล่าให้ทุกๆท่านฟังครับผมว่าโรงพยาบาลราชพิพัฒน์เราเนี่ยครับกำลังทำอะไรอยู่นะครับ โรงพยาบาลราชพิพัฒน์นะครับเอ่ออยู่ในสังกัดสำนักการแพทย์กรุงเทพมหานครนะครับ ตอนนี้เราก็ขยายบริการครับเอ่อเป็นโรงพยาบาลขนาด สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด เตียงครับผม อยู่ในพื้นที่เขตบางแคนะครับ แต่ตอนนี้นะครับเรามีนโยบายของท่านผู้ว่านะครับ กรุงเทพมหานครคือท่านอาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์ครับ เรื่องของการทำบางกอก Health Zoning นะครับทำยังไงล่ะก็คือโรงพยาบาลราชพิพัฒน์ของเราก็เป็นโรงพยาบาลที่แม่โซนที่ตอนนี้เราคุยกับโรงพยาบาลในพื้นที่นะครับ ฝั่งธนบุรีนะครับ เครือข่ายนะครับ แล้วก็ร้านยา คลินิกกายภาพ คลินิกอบอุ่น ศูนย์บริการสาธารณสุขครับ ตอนนี้เรามารวมตัวกันนะครับ สร้างมาตรฐานการรักษาโดยที่ให้คุณหมอเฉพาะทางสาขาต่างๆเนี่ยครับ ไปนะครับวางมาตรฐานการดูแลนะครับ ตั้งแต่คลินิกอบอุ่นเลยนะครับ รวมถึงศูนย์บริการสาธารณสุข แปลว่าประชาชนกรุงเทพมหานครทุกๆคนเนี่ยจะได้รับการดูแลที่มาตรฐานเดียวกัน แต่ถ้าอันอันโรคไหนนะครับ เกินศักยภาพนะครับคลินิกอบอุ่นศูนย์บริการสาธารณสุขก็จะส่งมาโรงพยาบาลนะครับ ซึ่งเราจะมีกระบวนการที่ทำให้ทุกท่านเนี่ยเข้าถึงบริการมาตรฐานที่สูงจนถึงระดับโรงพยาบาลเนี่ยนะครับใน พื้นที่เดียวกันเนี่ยมาตรฐานเดียวกันทั้งหมดนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยสบายใจได้นะครับ ทีนี้เรามาดูว่าการขยายศักยภาพของโรงพยาบาลราชพิพัฒน์เรานะครับ ที่มาตรฐานสูงขึ้น คือตอนนี้เรากำลังสร้างศูนย์หัวใจครับ และศูนย์โรคไตนะครับ ที่จะดูแลประชาชนในพื้นที่ให้ครอบคลุมนะครับ มากขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้ประชาชนเนี่ยเมื่อมีภาวะฉุกเฉินนะครับ เช่นเส้นเลือดหัวใจตีบนะครับ โรคหลอดเลือดหลอดเลือดสมองตีบเนี่ย นะครับ ก็สามารถมาทำการสวนหัวใจนะครับ หรือสวนหลอดเลือดได้ที่ศูนย์หัวใจแห่งนี้ของเราที่กำลังสร้างขึ้นนะครับ และใน อันใกล้ระยะอันใกล้นี้นะครับ โรงพยาบาลราชพิพัฒน์ของเราก็โชคดีครับ ที่เรากำลังจะขยายศักยภาพเพิ่มขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนนี้นะครับมีผู้มีจิตศรัทธานะครับ ก็คือท่านดรสุทธาสินีนิติศักรินครับ เจ้าของบริษัทฟิล์มมาสเตอร์ ตอนนี้ครับท่านก็มาซื้อที่เพิ่มนะครับ ให้ โรงพยาบาลราชพิพัฒน์ของเรานะครับสามไร่นะครับ แล้วก็ มีผู้มีจิตศรัทธาอื่นๆนะครับ มาช่วยกันโดยที่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพประสิทธิมนต์นะครับ ท่านเจ้าวาดวัดศรีสุดารามครับ ท่านก็เป็นต้นบุญในการที่ช่วยเราบอกบุญครับ ตอนนี้ก็เลยมีเจ้าภาพนะครับ มาขอสร้างอาคารให้เราเนี่ยเพิ่มอีกสามหลังเลยนะครับ นะครับ ก็เป็นอาคารสี่ชั้นสองหลัง แล้วก็อาคารเจ็ดชั้นหนึ่ง หนึ่งหลังนะครับ แต่นะครับผมก็อยากจะ บอกบุญนะครับ แล้วก็บอกข่าวกับทุกๆท่านนะครับ อาคารสามหลังที่เรากำลังจะสร้างขึ้นอีกนะครับ นอกจากสองหลังแห่งนี้นะครับ ก็จะเป็นศูนย์โรคมะเร็งนะครับ ศูนย์ผู้สูงอายุนะครับ แล้วก็ศูนย์หูคอจมูกนะครับ อันนี้ก็จะทำให้โรงพยาบาลราชพิพัฒน์ของเราเนี่ย แต่เดิมเนี่ยรักษาเฉพาะทางกลุ่มโรคเหล่านี้ได้อยู่แล้ว แต่รักษาได้เยอะขึ้นครับนะครับ สามารถให้เคมีบำบัดได้กลุ่มมากขึ้น ผ่าตัดเกี่ยวกับมะเร็งได้เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้เทคโนโลยีที่สูงขึ้นครับ ก็ต้องขอบพระคุณผู้มี อุปการะคุณทุกๆท่านนะครับ ผู้ใจบุญทุกๆท่านนะครับ รวมทั้งต้นบุญของเรานะครับ ก็คือท่านพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพประสิทธิมนต์นะครับ เจ้าวาดวัดศรีสุดารามนะครับ แล้วก็ท่านดรสุธาสินีนิติสักกลินนะครับ เจ้าของบริษัทฟรีมาสเตอร์ แล้วก็อีกสามตึกของเรานะครับ ก็คือคุณลุงกมลศรีภูริปีชานนท์นะครับ ดรยันยงนะครับ เอ่อ เจ้าของบริษัทท่อน้ำไทยนะครับ ท่านเหล่านี้กำลังมาครับ แล้วก็ขอให้ทุกท่านนะครับนะครับ มีจิตศรัทธาก็มาร่วมกันนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
โรงพยาบาลราชพิพัฒน์ แขวงบางไผ่ เขตบางแค กรุงเทพมหานคร ขอเชิญร่วมพิธีบำเพ็ญกุศล น้อมอุทิศถวายแด่พระเดชพระคุณ พระวิสุทธาธิบดี ไสว ฐิตวีรมหาเถระวัดไตรมิตรวิทยาราม และพิธีวางศิลาฤกษ์อาคารขยายบริการผู้ป่วย และอาคารหอผู้ป่วยพิเศษโรงพยาบาลราชพิพัฒน์ ในวันอาทิตย์ที่ เก้า กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอเชิญสาธุชนทุกท่านมาร่วมงานโดยพร้อมเพรียงกันนะคะ คุณผู้ชมท่านใดมีความประสงค์ที่จะร่วมสนับสนุนกิจกรรมกิจการของโรงพยาบาลสามารถติดต่อมาได้ที่มูลนิธิโรงพยาบาลราชพิพัฒน์แห่งนี้นะคะ ช่วงต่อไปเรายังมีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจนะคะ คุณผู้ชมโปรดติดตามค่ะ
ร้อยแปดพันเก้าเราคิดไป คิดหมดทุกเรื่องเปลืองหัวใจ ขอปล่อยทุกอย่างวางเอาไว้ คิดแต่เรื่องหนุกสุขหัวใจ คิดถึงเธอเหลือเกิน ความคิดนี้ดีที่สุด คิดถึงหมดหัวใจ